สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนใน YouTube นะครับ อยู่กับทีม นิวฟ้าสางนะครับ บายช่างลุนหนองคด อ่ะเดี๋ยวจะลองรถนะครับโอ้ยหงายท้อง คาน3ปีที่แล้วผมเคยมาถ่ายอยู่นะครับทีมนี้
สู้เขาเราชนะ
สู้เขาเราชนะ ของข้าของเรา นี่นะครับผม คันนี้นะครับเคยมาถ่ายอยู่ สนามที่แล้วปีที่แล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวอ่อนนะครับผม นี่ ฐาน3นะครับ เฮ้ยปอกันช่าง สีเขียว มาเดี๋ยวมาดูตอน สตาร์ทเครื่องกันนะครับ มา โอ้ ผมอะไรรุ่นใหม่ใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอ้ยกใสกันเลยอ่ะ
อย่าวิ่งตามอย่าว่าไงเอาแบบวิ่งตามอ่ะ
ถามไอ้ปอไอ้ปอเบรกให้ไอ้ปอไม่เบรกพี่ตุ้ยต้องวิ่งตาม ไอ้ปอไม่เบรก
ถือว่าไม่ลองไม่ต้องก่อน
ไอ้ปออยู่ใช่เลยไอ้ปออยู่พี่ตุ้ยต้องวิ่งตาม
ใส่เชื้อเพลิงด้วย ไม่ โอ้โคตรเท่แต่ละคัน
ถามมันจะหมดหรือเปล่านี่เขย่าดู
ไม่ต้องใช้มือหมุน เฮ้ยติดแล้ว โอ้โหดเสียง แล้ว มาแล้ว เฮ้ย โอ้โห <laughs> เสียงอะไรขูดเมื่อกี้พี่ เสียงแคลกๆนะครับ นี่เที่ยวสองนะครับ อยู่ในช่วงวอร์มรถนะครับผม โอ้โหกระชาก
ผลตารางออกมาแล้วนะครับ คู่ที่หนึ่งชอพนกิจเอ เอลวิสเหล็กลงซ้าย
โอ้
คู่ที่สองชอธนกิจบี น้ำเงินเจอกับพรรัตน์รีไซเคิล
ไปเลยนะครับ
คู่ที่สาม
YouTube ได้เท่าไหร่ประมาณ70,000แต่ไม่ไกล
นี่เอลออกนะครับ โอ้ ใครพี่ทำอะไร พี่ทำอะไร <laughs> พี่ไก่นะครับเนี่ย <laughs> พี่ไก่ขึ้นไปทำอะไร เห็น <laughs> ดีเจไก่นะครับนี่มาในสนามนะครับ นี่คันนี้ของ วรพจน์การช่างนะครับ เฮ้ยช่างอุ้ม โอ้กระแทก โอ้ ธนกิจนะครับ คันนี้
วอสายเต้นพร้อมเปล่าเช็คหน่อย
ไปแข่งจริงนะครับผม เมื่อกี้ฟาวนะครับ แข่งใหม่ ไปละ น้ำเงินเข้าไปนะครับ
ส่งตัวแทนมาจับฉลากเลยครับธนกิจ